สวัสดีครับ เราอยู่ในช่อง Kin G แล้วอยู่ในเกม FC Mobile นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวนักเตะ Frank Lampard ร่าง icon Thunderstruck ผมเล่นเป็นเม็ดแดงเลเวล ยี่สิบห้า ไปดูแต้ม skill ที่ผมอัพครับ แต้ม skill ที่ผมอัพ ผมอัพเป็นสภาพร่างกายสาม point แล้วก็กองกลางกึ่งปีกหนึ่ง point นะครับ แนะนำแต้ม skill นะครับ แนะนำอันดับแรกเลยนะ ที่ผมแนะนำนะ ผมแนะนำเป็นสภาพร่างกายนะครับ รองลงมาก็คือการตั้งรับนะครับ รองลงมาอีกก็คือการส่งบอลนะครับ แล้วแต่คุณจะใช้สไตล์ไหนนะครับ ถ้าอยากได้อึดๆวิ่งขึ้นวิ่งลงได้ตลอดทั้งเกม ก็อัพเป็นสภาพร่างกายนะครับ ถ้าอยากได้ตั้งรับดีๆแน่นๆ ก็อัพเป็นการตั้งรับนะครับ ถ้าอยากได้แบบการส่งบอลดีๆ เปิดบอลแม่นๆ สร้างสรรค์เกมได้ก็อัพเป็นการส่งบอลได้นะครับ แล้วแต่คุณจะใช้สไตล์ไหนนะครับ พลังงาน ห้า ดาว ท่า skill สี่ ดาว ตำแหน่งที่เล่นได้ ซี เอ็ม ซี ดี เอ็ม ซี เอ เอ็ม ไปดูค่าพลังที่ boost ให้ครับ ค่าพลังที่ boost ให้การควบคุมบอลบวก ยี่สิบห้า เป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ สมดุลบวก ยี่สิบห้า เป็น หนึ่งร้อยห้าสิบสอง การยิงลูกไกลบวก สิบ เป็น หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด พลังการยิงบวก สิบ เป็น หนึ่งร้อยสี่สิบ ความแข็งแรงบวก ยี่สิบห้า เป็น หนึ่งร้อยสี่สิบสาม ไปดูคุณสมบัติกันครับ คุณสมบัติ ฟรีคิกทรงพลัง ยิงประตูจากที่ไกล แล้วก็ไซก้อยครับ ยิงไซก้อย work rate อัตราการบุกปานกลาง อัตราการตั้งรับปานกลาง ส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ กิโล น้ำหนัก แปดสิบเก้า เท้าที่ถนัดซ้าย สี่ ขวา ห้า สัญชาติอังกฤษ แล้วไปดูไฮไลท์ที่ผมตัดไว้ทั้ง Head to Head และโหมด Manager ครับ นี่คือความรู้สึกหลังเล่น Frank Lampard ร่าง icon Thunderstruck ความเร็วผมให้ เก้า ครับ ความเร็วก็ถือว่าวิ่งได้ค่อนข้างเร็วเลยนะครับ ทั้ง speed ต้นและ speed ปลายเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวที่ วิ่งได้ค่อนข้างเร็วเลยนะครับ ยิงไกลผมให้ สิบเต็มสิบ ครับ ยิงไกลก็ถือว่ายิงได้ยิงไกลได้ดีมากๆเลยนะครับ ยิงลูก power shot ก็คือดีมากๆครับ ก็ถือว่าเป็นตัวที่ยิงลูกยิงไกลได้ดีมากๆ หรือลูกยิง power shot ก็ถือว่ายิงได้ดีมากๆเลยนะครับ การควบคุมบอล ผมให้ สิบเต็มสิบ ครับ ควบคุมบอลได้ดีมากๆนะครับ ปิดเท้าเสียบอลได้ยากนะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวที่ควบคุมบอลได้ดีมากๆเลยนะครับ การส่งบอลผมให้ สิบเต็มสิบ ครับ การส่งบอลก็ถือว่าส่งบอลได้ดีมากๆนะ ส่งบอลได้ดีเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวที่ส่งบอลได้ดีเลย ทั้งส่งบอลสั้นและส่งบอลยาวเลยนะครับ การเปิดบอลผมให้ เก้า ครับ การเปิดบอลก็ถือว่าเปิดบอลได้ค่อนข้างโอเคเลยนะครับ ค่อนข้างดีเลย ก็ถือว่าเปิดบอลได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ เกมรับ ผมให้ แปด ครับ เกมรับก็ถือว่าเป็นตัวที่เล่นเกมรับได้ค่อนข้างโอเคเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวที่เล่นเกมรับได้ดีระดับหนึ่งเลยนะครับ นี่คือความ รู้สึกหลังเล่น Frank Lampard ร่าง icon Thunderstruck นี่คือความคิดเห็นส่วนตัวของผมในการเล่น Frank Lampard ร่าง icon Thunderstruck นะครับ โหมด Head to Head หรือโหมด Manager โหมด Head to Head ก็ถือว่าเป็นตัวที่เล่นได้ดีมากๆในโหมด Head to Head นะครับ ถือว่าเด่นมากๆเลยนะในโหมด Head to Head โหมด Manager ผมให้กลางๆนะ ไม่ได้เด่นมาก แต่ก็ เล่นได้นะครับ แต่ไม่ได้เด่นมากนะ แต่ตัวนี้จะเด่นที่ Head to Head มากกว่านะครับ ถ้าจะถามจุดเด่นของตัวนี้ ผม ผมให้ ลูกยิงไกล ลูกยิงไกล การส่งบอล แล้วก็ ควบคุมบอล ควบ ควบคุม ควบคุมบอลนะครับ สามอย่างที่เด่นๆเลยนะครับ ที่ผมเล่นหรือสัมผัสเล่นกับตัวนี้มานะ ที่ผมเล่นตัวนี้มานะครับ ก็สามอย่างที่เด่นๆเลยนะ ก็คือลูกยิงไกล แล้วก็การจ่ายบอลสั้นยาว แล้วก็ การควบคุมบอลนะครับ ที่เด่นมากๆเลยนะครับ ก็ เป็นตัวที่ ดีนะ ลูกยิงไกลคือหวังผลได้เลยนะครับ ยิงเข้าขั้นค่อนข้างบ่อยเลยนะ ตัวนี้ยิงไกลได้โคตรดีเลยนะครับ จบ ค่อนข้างคมนะตัวนี้ การจ่าย บอลสั้นยาวก็ถือว่าดีมากๆ ค่อนข้างจ่ายบอลสั้นยาวได้ดีมากๆเลยครับ ค่อนข้างแม่นเลยนะครับ การควบคุมบอลก็ ควบคุมบอลได้ดีนะครับ เสียบอลยากมากนะ ควบคุมบอลไปกับบอลได้ดีมากๆเลยนะครับ จุดเสีย ผม ผมไม่ค่อยเห็นนะ ตัวนี้ก็ ผมให้ไม่มีแล้วกัน เป็นตัวที่ ค่อนข้างดีนะ เป็นตัว Thunderstruck ในกิจ Thunderstruck นะ ตัวนี้ไม่มีขายนะครับ เป็น เป็นตัวกิจกรรมใน Thunderstruck นะ ถ้าจะได้ตัวนี้ก็ ห้าร้อย แต้มนะครับ แต่ตอนนี้ก็ปิดให้แลกแล้วนะ ถ้าใครแลกตัวนี้มาผมว่าถือว่าดีเลยนะ เล่นโหมดที่โหมด Head to Head คือดีมากๆเลย ตัวนี้ เด่นที่ Head to Head มากๆเลยนะครับ โหมด Manager ก็อยู่กลางๆนะ ไม่ได้เด่นมาก ก็ ก็มันก็มีโอกาสปรับ ปรับ Overall ปรับเท้าอะไรอีกนะครับ ปรับพลังงานก็ มีโอกาสปรับนะครับ ก็ มี quest นะครับของเชลซีนะ ของทีมเชลซีนะ ก็ quest แรกก็ ต้องชนะ สามในห้า ในเกม ลีกนะครับ ท่านต้องชนะ สามในห้านะครับ quest ที่หนึ่งนะครับ quest ที่สองก็คือเสียประตู เสียประตูน้อยกว่า ห้า ประตูใน ห้า ลีก เอ่อ ห้า นัดนะครับ แล้วก็ quest ที่สามก็คือ กองกลางของเชลซีต้องยิงประตู ห้า ลูก ใน ห้า แมตช์ นะครับ ใน ใน ห้า แมตช์ในลีกนะครับ ถ้าทำได้ทั้งสามอย่างของทีมเชลซีนะ ก็มีโอกาสปรับพลังงาน ปรับ overall นะครับ ก็ ก็ค่อนข้าง มีโอกาสอยู่นะ ในทีมเชลซีนะ ก็มีโอกาสปรับขึ้น เป็นเท้า เท้า ห้าห้า แล้วก็ปรับ overall หรืออัพ เป็นพลังงานนะ มันจะปรับขึ้นนะ ก็ไปดูตามสถานการณ์ของเชลซีในลีกนะครับ ใน ห้า แมตช์ในลีกนะครับ ก็ ก็ตัวนี้ก็เป็นตัวที่เก่งมากๆนะ คือ จุดเด่นก็มี สาม อย่างที่ผมพูดไปนะ ยิงไกล จ่ายบอลสั้นยาว แล้วก็ควบคุมบอลนะ ก็เป็น สาม อย่างที่เด่นมากๆของตัวนี้นะ เล่นโหมด Head to Head คือตัวนี้เด่นมากๆเลยนะครับ โหมด Manager ก็อยู่กลางๆนะ ก็เป็นตัวที่ดีนะครับ ถ้าใครแลกมาแล้วใน ห้าร้อย แต้ม Thunderstruck ในกิจ Thunderstruck นะครับ ก็ผมว่าค่อนข้างคุ้มเลยนะ กับสำหรับ ห้าร้อย แต้มนะ ก็ค่อนข้างคุ้มเลย เป็นตัวที่เล่นได้ยาวๆนะ เล่นได้ยาวๆเลยก็มีโอกาสปรับ Overall ปรับเท้า ปรับพลังงานนะครับ ก็ เป็น ตัวที่เก่งมากๆนะสำหรับผม เก่งมากๆเลยใช้ยาวๆ เล่นได้สบายนะครับ ถ้า ถ้าเล่นในโหมด Head to Head คือดีเด่นเลย ก็เป็นตัวที่เก่งมากๆนะสำหรับตัวผมนะ ก็เป็นตัวที่เก่งเลยครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้กับช่อง Kin G ด้วยนะครับ จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องผมนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ